ดีครับ วันนี้มาชมบรรยากาศ สนามฟุตบอล สนามลู่วิ่ง แท่นรับเหรียญ 1 2 3บรรยากาศสนามกีฬา บรรยากาศสวยมาก เตรียมแข่งขันกีฬาสี ลู่วิ่ง มาตรฐาน สนามหญ้า บรรยากาศสุดยอดเลย ครับ สวัสดี